สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีช่อง Boom Review ค่ะ ทุกการรีวิวไม่มีสปอนเซอร์ซื้อจริงใช้จริงแล้วก็รีวิวแบบไม่อวยค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาอัปเดตมอยเจอไรเซอร์สำหรับคนเป็นสิวผิวมันผิวแพ้ง่ายผิวระคายเคืองง่าย ใครบอกว่ามอยเจอไรเซอร์ไม่สำคัญ อันนี้คิดผิดมากๆเลยนะ
มอยเจอไรเซอร์จริงเนี่ยมันสำคัญมากๆสำหรับทุกสภาพผิว ไม่ว่าคุณจะมีผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองง่าย ผิวปกติหรือว่าผิวแบบธรรมดาไม่มีสิว ยังไงก็ต้องใช้มอยเจอไรเซอร์นะ
ละเลยการใช้มอยเจอไรเซอร์เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยแบบว่าผิวหน้าแบบแห้งกร้านไม่ healthy ทำให้แบบว่าเกิดริ้วรอยแบบว่า เยอะขึ้นหน้าฉันก็ดีอยู่แล้วทำไมต้องใช้มอยเจอไรเซอร์อันนี้ต้องใช้ยิ่งคนที่แบบว่าหน้าพังไปติดสารสเตียรอยด์มาหน้าโดนทำร้ายหน้าเป็นสิวอย่างเราเนี่ยก็คือมันสำคัญมากๆ ยี่ห้อนี้จ้า เซราวี PM นะคะ รุ่น PM นะคะจะเหมาะสำหรับคนเป็นสิวดีมากๆ เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่แบบว่าซึมง่ายมากๆ หน้าอักเสบอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่ามันดีขึ้นจากที่แบบว่าเป็นปื้นแบบแดงๆ หรือว่าเป็นผดเป็นผื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่าหน้าดีขึ้น ทาก่อนนอนนะคะ โบ๊ะนางคือทาแบบตบๆๆๆไปได้เลย คือแบบว่า ช่วยลดอักเสบของผิวหนังได้ดีขึ้น และมอยเจอไรเซอร์ที่บูมนอกจากใช้ของ PM แล้วก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น เซราวี Moisturizing Cream นี่เป็นสิวอย่างเราหน้ามันอย่างบูมเนี่ยก็คือแบบว่าใช้ได้ ตัวครีมของเขาค่อนข้างจะแบบว่าเป็นครีมที่แบบว่าเนื้อครีม หนักนิดนึง แต่ว่าซึมง่ายซึมไวไม่มีความแบบว่าเหนียวเหนอะหนะให้ feel แบบว่าสบายสำหรับใครที่บอกว่าอยู่ในเมืองแบบ อากาศหนาวอยู่เมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยช่วงแบบว่าอากาศหนาวๆก็แนะนำให้ทามอยเจอไรเซอร์นะคะเพราะหน้าของเราต้องการ ceramide ในการให้ความชุ่มชื่น ให้ผิวเราแบบดูแบบ healthy เซราวีเขาก็มีการเติมของไฮยาลูรอนไฮยาลูรอนก็ให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวแล้วก็ ceramide ปกป้องผิวที่แบบว่าไปโดนทำร้ายมาอะไรให้หน้าเรากลับสู่สภาพปกติ แล้วก็ดูแบบว่าดูดีขึ้น ลดการอักเสบผิว ลดการตึง หรือลดการแห้ง ลดแบบว่าคือหน้าไปโดนอะไรมาแบบหน้าพังยับเยินอย่างเงี้ยแนะนำให้ใช้มอยเจอไรเซอร์นะคะ คือดีมากสำหรับคนเป็นสิวผิวมันผิวแพ้ง่ายแล้วก็ผิวระคายเคืองง่าย วิธีการใช้นะคะ ก็ใช้ล้างหน้าเสร็จก็ใช้เซรั่มตัวต่อไป แล้วก็ตามด้วยเซราวี PM แล้วก็เซราวีครีมแค่นี้ปิดไฟนอนตุ๊บตื่นมาก็สัมผัสได้ว่าหน้าเราแบบว่าชุ่มชื่นหน้าแบบว่าหน้าดีขึ้น สำหรับบูมนะคะบูมก็เป็นสิวแล้วก็รักษาสิวตัวเองมาตลอดก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ แชร์ผลิตภัณฑ์สำหรับคนเป็นสิวที่ใช้แล้วดีใช้ได้ถูกใช้แล้วแบบว่าเห็นผลอยากจะมาแนะนำจ้ามอยเจอไรเซอร์นี้สำคัญสำหรับทุกสภาพผิวนะจ๊ะ ไปหาซื้อกันได้จ้าจบการรีวิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจ้า